ทำทาน ทำบุญลำดับต่อไป ฟังโอวาท แล้วก่อน ถ้าไม่ได้ฟังโอวาทหรือฟังเทศน์มันก็ไม่สมบูรณ์แบบ ถ้า ฉันเสร็จแล้ว ที่ที่อื่นเสร็จแล้วมาฟังที่หลังส่วนมากโยมได้บุญก็ชอบกลับบ้าน เพราะฉะนั้นต้องฟังเสียก่อน อีกประการหนึ่งก็เพื่อให้พระสงฆ์ได้อด อดใจได้เป็นพระ นั่นเมื่อวานนี่ก็พูดอยู่เรื่องหิว ถ้ากำลังหิวอยู่ถ้าไปฉัน ไม่ดีมันเกิดความโลภ ถ้ากำลังโกรธอยู่ อย่าพูดออกมา มันจะทะเลาะกัน นั่นแหละอดใจได้เป็นพระกำลังหิวก็อดไว้ เดี๋ยวมันก็หายหิวจึงฉัน ถ้าภาษาอีสานภาษาทางโลกบอกว่าจะเฝ้ากินความอยาก จะเฝ้าปากความเครียด นั่นเข้าใจไหม เวลาโกรธอย่าพูดอย่าพูดนะ ถ้าพูดออกมากำลังโกรธทะเลาะกันตีกันหลายคำพูดความยาวขาวความยืดมันยาวออกไปที่ทะเลาะกันเถียงกันนะเพราะฉะนั้นอดใจได้เป็นพระได้อดใจไว้กำลังหิวเท่าไหร่ก็ไม่ต้องฉัน บางแห่งบางวัดจัดของใส่บาตรเสร็จแล้วก็นั่งปฏิสังขายโยพิจารณาอยู่นั่นแหละ ไม่ลงมือฉันง่ายๆหรอก เพื่อบังคับจิตใจไม่ให้มันเกิดความโลภถ้าไม่หิวไม่ฉันกำลังหิวมันไม่เกิดความโลภ โดยเฉพาะงานวันนี้ หลวงพ่อมาพักอยู่นี่สองสามคืนแล้ว สาเหตุก็เพราะว่านี่แหละ เห็นออกตนญาติโยมคมบางไปที่โน่นไปที่นี่ก็ ส่งโน่นส่งนี่ไปบ่อยอย่างพิธีกรรมประจำปีผ้าป่าวัดโป่งน้ำร้อนวัดพัฒนาน คมบางส่วนมากไปเฉพาะผู้ที่สะดวกจริงๆออกจนญาติโยมมีจิตศรัทธาอยากจะไปก็ไม่ได้ไป บางคนก็ฝากของฝากโน่นฝากนี่ไป เลยพูดกับโยมปรารภกับโยมบอกว่าอยากจะได้ที่สักไร่สองไร่ พอได้สร้างกุฏิเล็กๆดู นั่งดูนั่งพักผ่อน ในเวลาหลวงพ่อมา ก็เลยทำอย่างตั้งอกตั้งใจกับญาติโยมก็ถวายปึ๊บพับปึ๊บพับแป๊บเดียวสร้างกุฏิก็เสร็จอย่างนี้แหละ ได้มาอย่างนี้แหละถึงจะ ลำบากก็อดเอา จะได้รู้ว่า คนใดเห็นทุกข์คนนั้นเห็นธรรม นั่น ถ้าคนไม่มีธรรมะบอกว่าทุกข์นะ ไม่มีที่นั่ง มีแต่ฝนมีแต่โน่นมีแต่นี่ก็ว่าไปถ้าคนมีธรรมะเรา ไม่เป็นไร เปียกได้ไม่เสีย นั่นเห็นไหมถ้าไฟไหม้มันเสียหาย ถ้าเปียกฝนตกเปียกมันตากแห้งได้นั่น ได้ทั้งเปียกเราอีกได้ทั้งต้นไม้อีกนั่นอันนี้ไหมล่ะเปียกได้ ไม่เสีย นั่น ถ้าพูดคำเดียวเปียกได้ไม่เสีย เห็นไหมล่ะไม่เสียหายอะไรนะถ้าเปียก นั่นแหละคนใดเห็นทุกข์คนนั้นเห็นธรรม ฝนตกก็อยู่ได้ฝนแรงก็อยู่ได้คนน้อยก็อยู่ได้คนมากก็อยู่ได้ถ้ามีธรรมะ ถ้าคนไม่มีธรรมะโอ้ยยุงคนโน้นคนนี้โอ้ย คนโน้นคนนี้ แออัดนั่งแออัดกันไม่พออย่างโน้นอย่างนี้นั่น ถ้าคนไม่มีธรรมะนะถ้าคนมีธรรมะอยู่ได้เอาปันกันนั่งปันกันอยู่พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันขยับให้กันอะไรอะไร ทุกสิ่งทุกอย่างก็ง่ายหมดถ้าเป็นง่ายนะถ้า ไม่ง่ายอะไรก็ยุ่งอยู่ในแม่ครอบครัวทั้งโลกก็เหมือนกัน บางครอบครัวชอบทะเลาะกัน บางครอบครัวก็อยู่ด้วยความเงียบสงัดนะ คำพูดก็ว่ารักกัน ชอบกันแต่ว่าทะเลาะกันบ่อย นะเป็นยังไงล่ะ นานาจิตตังก็เพราะฉะนั้นพระเจ้าเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาต้องมีตัวสุดท้ายนี้ คือปล่อยวางพอปล่อยพอวางก็วางพอปล่อยก็ปล่อยพอวางก็วางเบกขาวางเฉย รู้จักไหมคำว่าเบกขาอุเบกขาวางเฉยมีอะไรเกิดขึ้นก็ปล่อยวางอย่าไปยึดเอาไว้ให้หนักใจหนักกายอยู่ได้หนักใจอยู่ยาก นั่น อยากพวกอยากรู้พวกนี้ก็คือเราทำบุญเราขาดอย่างเดียวคือการทำบุญ ไปวัดทำบุญไปวัดทำบุญเห็นไหมอันนี้บางคนถ้าไม่เข้าใจก็ ถวายสิ่งของรีบกลับฝนจะตกฝนตกอย่างโน้นอย่างนี้นั่นเห็นไหม อ่านี่ไม่ได้กลับยังไม่ทำพิธีทำพิธีสุดท้ายเพราะยังพิธียังไม่เสร็จได้เสียสละแล้วก็ได้ได้ได้ทุกอย่าง ได้ทำบุญก็ได้ทำทำทานก็ได้ทำ นั่นต้องสมบูรณ์แบบพูดแล้วไม่ทำไม่สมบูรณ์แบบเราก็โกหกตนเองโกหกหมู่พวกหลวงพ่อก็เป็นบาปบอกญาติบอกโยมพวกนี้ทำบุญ นั่น ให้คนมาทำบุญบอกหมู่พวกมาทำบุญก็ต้องพาทำเนี่ยบุญใช่ไหมบุญคือ ความสงบความสุขทางใจ สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มีเอาคำของพุทธเจ้ามาแปลให้ใจของเราได้รู้ ว่าสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มีเป็นยังไง พูดเฉยๆนั้นไม่ได้ทำจะรู้ได้ยังไง ทั้งบอกด้วยทั้งพาทำด้วย นั่น เห็นไหมเรามือจี้นี่หนึ่งนาทีสองนาที นะถ้าผู้มีธรรมะสุขสบายนั่น มันสงบ เอาถ้าลืมตาหยุดแล้วเห็นโน่นเห็นนี่เกิดโลภแล้วเห็นสิ่งเห็นของเกิดอยากได้แล้วนั่น พอลืมตาปุ๊บนั่น <laughs> ปิดตาด้วยปิดหูซ้ายขวาปิดตาสองข้างปิดปากแต่ว่างแล้วนั่งดูบุญ ปากก็ไม่ได้พูดไม่ได้คุยอะไรหูก็ไม่ได้ฟังอะไรฟังแต่เสียงพระพุทธเจ้าอยู่ในหัวใจ เราพูดอะไรเมื่อกี้สวดแต่เรื่องธรรมะล้วนๆนะ ไม่ไปสวดเรื่องอื่นหรอกทลาธัมโมมิจรังอนัตติโต พูดสอนใจของเราว่าสังขารร่างกายเนี่ยไม่เที่ยงเกิดแล้วแก่เจ็บตาย กลัวแต่โควิดนั่นแหละ กระตือรือร้นทะเยอทะยานสิ่งที่ไม่ควรกลัวความจริงของพระเจ้าบอกแล้วเกิดแล้วแก่เจ็บตายเราจะที่ไหนไม่มีเกิดแก่เจ็บตายถ้ามีเกิดแล้ว ที่ไหนไม่มีแก่ที่ไหนไม่มีเจ็บไม่มีตายมีโรงพยาบาลแห่งเดียวคือโรงพยาบาลของพระพุทธเจ้าถ้าทำได้ตามคำพระเจ้าสอนไม่มีเกิดแก่เจ็บตายไม่มี ในโลกนี้ โรงพยาบาลที่ไหนรักษาคนไม่ให้ตาย ถึงหายแล้วก็ยังอยู่คืออะไรล่ะตายนั่น แต่ของพระเจ้าแล้วไม่มีเกิดเอาแก่เจ็บตายจะมาจากไหนต้องเชื่อนะต้องเชื่อจุดนี้นะ มีนะมรรคผลนิพพาน นั่นไม่งั้นพระเจ้าประสงค์อยู่ไปเพื่ออะไรทำไมไม่ไปคุกคีวุ่นอยู่กับญาติโยมเหมือนญาติโยมหรอก นะบางท่านบางตัวก็เอ้ยไม่เคยรู้ เรื่องของโลกิยะเสียด้วยไม่มีครอบครัวทำไมท่านอดรนทนอยู่ได้แต่เราคุกคีอยู่ครอบครัวจะมารับศีลวันศีลวันพระแค่นั้นก็ยังรับไม่ได้แต่ว่ายังไง นะ เห็นไหมความเชื่อมั่นในใจของแต่ละคนแตกต่างกัน นะ นั่นแหละอยากให้เข้าใจเรื่องว่าทานกับบุญทานสำหรับร่างกายหลวงปู่ว่าอะไรเมื่อกี้นี่หยุด ซะก่อนสำหรับอาหารกาย เห็นไหมเต็มอยู่นั่น หลวงปู่พูดทุกวันทุกวันมันเยอะแยะ พากันว่าไปมาของสิ่งของอะไรเยอะแยะมาทำบุญมาทำบุญมาทำบาป เอาเกิดให้พระให้พระเกิดกิเลสก็เป็นบาปเต้ ก็พระฉันในบาตรไม่ได้เพราะของมันเยอะ นั่น เห็นไหมล่ะ แต่อย่างของพระพุทธเจ้าเราไปพระพุทธเจ้าไปบิณฑบาตมีสิ่งของมีคนตามเทไหม ได้ดูไหมพระพุทธศาสดาของโลกอะ เป็นนิยายเป็นละครเป็นอะไรเป็นภาพยนตร์อะไรขึ้นมาแล้ว พระศาสดาของโลกหรืออะไรคนเลย บิณฑบาตโดยพอนิดหน่อยก็ไปแล้วพระเจ้า กลับแล้วไม่มีใครถามตามมาเอาถ่ายเทเอาเหมือนพระสงฆ์เมืองไทยแล้ว เพราะอะไรล่ะพระเจ้าอยู่ในพุทธบริษัทสี่ช่วยพระภิกษุสงฆ์ญาติโยมก็ช่วยพระภิกษุสงฆ์รักษาพระศาสนาให้ทานก็พอดีเห็นของใส่บาตรเยอะแยะนิมนต์หลวงปู่กลับวัดนั่นแหละที่ถูกต้อง ไม่ใช่นิมนต์หลวงปู่เอาถาดมาอีกนิมนต์หลวงปู่เอาย่ามมาอีกนิมนต์หลวงปู่เอาลูกศิษย์มารับอาหารอีก นั่นเอาไปอะไรทีนี้ไปมาพระก็เกิดกิเลสบิณฑบาตตากของแห้งขาย เห็นอยู่เมืองอีสานนะบวชใหม่ๆก็เคยเจอนะ ส่วนมากชนบทบ้านนอกไม่มีอาหารใส่บาตรเท่าไหร่หรอกสมัยก่อนมีแต่ข้าวเปล่าๆข้าวแบบเต็มบาตรกลับมาเรามาตากแห้งขาย ไปมาพระทะเลาะกันอีก เพราะหมามากินข้าวแห้งตากไว้เราก็ พระรูปหนึ่งบอกว่าเอ๊ะหลวงพ่อมาขโมยเอาข้าวแห้งของผมเหรอทำไมข้าวแห้งของผมทำไมมันหมดไปครึ่งถาดแล้ว แต่ที่จริงหมามาขโมยกินน่ะนะ เอ้ยเป็นเรื่องเป็นราวทะเลาะกันจะแตกพรรษาไปด้วยนะปีนั้นญาติโยมมานิมนต์หลวงพ่อไป พูดไปจาไปสำละสสางจะด้วยนะนั่น โอ้ยหลวงพ่อหลวงตาจะทำเรื่องวุ่นวายเถอะละอาญาติโยม พระก็พระจ้างไปจำพรรษาสำเร็จ นั่นเห็นไหมล่ะมีปัญหาอย่างนั้นแหละช่วยพระสงฆ์รักษาพระศาสนานิดหน่อยถ้าเห็นเยอะแล้วก็นิมนต์พระสงฆ์กลับวัดนั่นแหละถูกต้องพุทธบริษัทสี่ภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกาช่วยกันรักษาพระศาสนา เข้าใจไหมภิกษุก็คือพระสามเณรก็มีอยู่แล้วอุบาสกคือผู้ชายอุบาสิกาคือผู้หญิงไม่ใช่ให้เพราะ เฉพาะพระสงฆ์รักษาพระศาสนาต้องช่วยกัน นั่นเราไม่ค่อยมีปัญญาเพราะเราเข้าวัดไม่ค่อยทำบุญ โกหกกสินด่างพร้อยแล้ว ว่าไปวัดทำบุญไปวัดทำบุญ ของไปถวายพระเรารีบกลับวัด ไม่ได้ทำบุญขนดอกไม้ธูปเทียนไปจุดไปเผาอยู่นั่นน่ะเหม็นธูปเหม็นเทียนหายใจไม่ออก ไม่เดี๋ยวก็พูดไปก็ว่าตำหนิพระที่นู่นที่นี่อีกล่ะ มันพูดตามหลักเหตุผลของพระเจ้า พูดไปแล้วเมื่อวานใช่ไหมเที่ยวทางเวิ้งทั้งหลายมันสิคำเมาตะพัวปากว่ามันสิซ่าคำทางรู้จักบ่พัวปากว่ารู้จักบ่ทางเวิ้งทางโค้งทางไกล แทนที่จะตรงมาที่นี่ นั่นเห็นไหมล่ะคนไม่รู้จักที่นี่ไปหลงไปที่ไหนบ้าง นั่นนี่ก็เหมือนกันในหลักหลักเหตุผลของธรรมะอันละเอียดนะมัวแต่ไปเก็บสิ่งเก็บของซึ่งไม่ถูกต้องตามคำสอนของพระเจ้าพระเจ้าเน้นหนักเรื่องอานาปานุสติดูลมเข้าออกสิ ไปกราบไหว้แล้วก็เราทำเป็นยังไงล่ะง่ายไหมอิเมนาสกาตังพุทธังธัมมังสร้างขังอภิปูชยามาได้บูชาแล้วไม่ใช่เอาดอกไม้มาบูชาเมื่อไว้ทำอะไรขโมย ปล้นจี้ฆ่าตีเขาหรือเล่นไพ่เล่นบกกินเหล้ากินยาเหรอ เออมือนิ้วมือต่างดอกไม้ธูปเทียนประนมมือให้เป็นดอกบัว นั่น ขันข้าขันห้าใส่ดอกไม้ก็ตัวของเราก็ขันห้าไม่ใช่ไหมดินน้ำลมไฟใจ เรียกว่าขันห้าไปกราบไหว้ไปบูชาแล้วดอกไม้แพ้แว่ไปหาบูชา เด็กเขามาเป็นบาปเลย เขาเกิดมาตกไม่เป็นมันก็มีชีวิตอยู่ต้นไม้ แม่พระภิกษุสงฆ์ก็ไปตัดของเขียวก็จังตัดไม่ได้เด็ดของเขียว อยากให้แน่นนะภาคทำบุญจะได้มี สมาธิจะได้เกิดปัญญามีความรอบรู้บาปบุญเป็นยังไงสวรรค์เป็นยังไงนรกเป็นยังไงเอามาเทียบกันดูเมื่อกี้นี่ ถ้าเทียบแล้วบุญก็คือดูสวรรค์นะดูสวรรค์ดูใจเห็นใจเห็นสวรรค์นี่คนเราไม่ค่อยดูใจใช่ไหม ของแต่งใจคือลมนั่น อาหารใจคือลมนั่นถ้าไม่มีใจลมถ้าไม่มีลมใจก็หนีแล้ว ทำไมไม่ดูเรา บางคนอาจจะไม่ได้ดูสักทีนะมาเนี่ย เคยดูลมอ่ะ แต่ดู ใจดูกายล่ะเป็นยังไงเอาเอาเทียบให้ดู เคยเทียบให้ดูตะกร้าสองใบ ตะกร้าอันหนึ่งสำหรับร่างกายตะกร้าหนึ่งสำหรับแต่งใจ ตะกร้าหนึ่งสำหรับแต่งกายเลี้ยงกายรักษากายอะไรมากกว่ากัน เห็นไหมนับตามบ้านตามช่องในตู้ตู้เป็นตู้ตู้อยู่นะแต่พอของนุ่งนุ่งห่มแช่นั่นนะของประดับประดาของทาของสบู่ยี่ห้อเท่าไหร่ นะยาสีฟันมีกี่ยี่ห้อกี่อย่าง นั่นของผิวทาผิวเนื้อผิวหนังแต่งอะไรต่างๆโอ้ยแน่นตะกร้าแทบใบเดียวไม่พอแล้ว แต่อาหารใจล่ะ ไม่มีสักอย่างเลยว่างเปล่า ไม่ไม่ดูดูไม่ได้ดูใจไม่ได้ทำบุญไม่ได้คำพูดอะโกหกตัวเองไปวัดทำบุญ ไปวัดทำบุญ นั่นบอกเพื่อนเพื่อนก็เที่ยวว่าไปทำบุญทำบุญเลยพูดแต่เพราะพูดแต่ปาก นะ นั่นมือถือสากปากถือศีลคำพูดพูดแต่ปากแต่ทำไม่ได้พูดทำไมสอนให้นกแก้วมันก็พูดได้ไปวัดทำบุญไปวัดทำบุญ ทำไหมล่ะ พูดแล้วต้องทำให้ได้นั่น มันไม่ได้ซื้อถ้าได้ซื้อหลวงปู่ไม่บอก ได้ซื้อตรงไหนลมหายใจเข้าออกยากตรงไหนเอา นั่นแหละคนเราจะไม่ไม่ทำก็เพราะเราไหวเห็นว่าการทำบุญเป็นของยากยุ่งนั่นเข้าใจไหมคนเราชอบยุ่ง เอาฟังดูสิ เราชอบยุ่งไหมเอาถามเข้าไปถามไปที่หัวใจนั่นแหละให้หัวใจของเรามีความรู้พุทธะแปลว่าผู้รู้ทำให้หัวใจให้หัวใจของเรามีผู้รู้ หรือทำหัวใจของเราให้เป็นพระพุทธเจ้าก็ว่าได้ ถ้ามีความรู้เหมือนพุทธเจ้านั่นแหละพุทธะแปลว่าผู้รู้รู้อะไรรู้บาปรู้บุญเอาเรารู้ไหม รู้ทุกคนแต่ทำได้ไหมเด่น นะถ้าทำไมทำไม่ได้ล่ะทำบุญอ่ะ ดูลมหายใจเข้าออกนะ มันยากไหมไม่ได้ซื้อตรงไหนไม่ได้เสียอะไรสักบาทเลยพระยามารห้ามอยู่นั่นแหละนี่แหละธรรมะคู่แข่งขันของหลวงปู่บ้านตาดทำเอาไว้ ธรรมะคู่แข่งขันแข่งขันกับกิเลส ธรรมะกับกิเลสแข่งขันกัน นั่นใครจะแพ้ใครจะชนะลองดูสิเอาวันนี้ฉันจะนั่งหนึ่งนาทีก็ว่าดูสิ เอาสู้กิเลสได้ไหมทีนี้เอานั่งหนึ่งนาทีได้ไหม แล้วหลวงพ่อย้ำอะไรล่ะย้ำให้ทำทุกวันให้ทำทุกวันวันละหนึ่งนาที นั่นบางคนว่าโอ้ยหลวงพ่อบอกผมทำทำบุญหนึ่งนาที ยังทำไม่ได้เลยนั่นเห็นไหม แต่เรื่องอื่นทำไมทำได้ทีนี้นั่นนั่นเห็นไหมพยามารมันขวางอยู่นั่นแหละ ไม่มีสติสมาธิปัญญา <laughs> เลยสู้กิเลสไม่ได้มันจะแพ้เขาแพ้เขานั่น พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้เพราะสัจจะต้องมีสัจจะนะ โกหกตนเองไม่ได้นะโกหกคนอื่นยังโกหกได้แต่โกหกตนเองโกหกไม่ได้ความลับไม่มีในโลกเข้าใจไหม ไปโกหกตนเองก็นั่นเปิดความลับเปิดเผยความลับถูกตนเองไหม ไปมีความลับตรงไหนไม่มีใครทำไม่มีคนทำไม่มีคนดูไม่มีคนเห็น อ๋อจะไปทำความชั่วตรงนี้ไม่มีคนเห็นไม่มีคนเห็น นั่นแต่แปลว่าเราเป็นคนหรือเปล่า ถ้าเราเป็นคนก็กลัวโอ้เราก็เป็นคนนะกลัวคนเห็นนั่นเห็นไหมล่ะ จะไปขโมยเขาไปปล้นฆ่ากีฆ่าเขาตีเขาอะไรเขาก็ไม่มีคนเห็น ตัวเราไม่เป็นคนเหรอ นั่นคำถาม มีปัญญานะนี่ขาดอย่างเดียวคือขาดตัวปัญญานะคนในโลกนี่ นะไปวัดทำบุญไปวัดทำบุญก็ให้ทำบ้างสิ กราบไหว้ ที่ดีสวดมนต์ไหว้พระย่อๆแค่เราว่านนี่แล้วก็หาสถานที่ไปนั่งดูลมเข้าลมออก นี่หนึ่งนาทีไม่ตายหรอก ถ้าเป็นอย่างนี้วัดวาศาสนาก็เจริญ นี่ส่วนมากขนของไปถวายพระก็ว่าไปทำบุญนั่นโกหกตนเองแล้ว เห็นไหมพิธีกรรมต่างๆโยมมาอะไรถวายสังฆทานเจ้าค่ะเอาจุดธูปจุดเทียนถวายสังฆทานโยมตรวจน้ำโยมเข้าไปอีกแล้ว เวลาทำบาปไม่เห็นตรวจน้ำเวลาทำบาปไม่เห็นจุดธูปจุดเทียนทำไมได้บาป หรือพระไม่เคยเห็นบุญเหรอทำไมไม่บอกโยมทำบุญบ้าง ฮะแต่บุญไม่ได้ซื้ออย่าแพงไว้ทำไมเรา เอาถ้าทุกวัดมาเน้นจุดนี้ลองดูสิ อย่าลืมทำบุญเอามาย้ำทำบุญกันก่อนนั่น ถ้าเป็นไรไปล่ะ จะเสียละเสียสละไปวัดก็ต้องได้ทำทุกอย่างที่ทานศีลบุญ มีแต่ทานทานขนไปให้พระเกิดกิเลสเต็มห้องอยู่ ในกุฏิหาที่พักก็ไม่มี มีแต่ของสังฆทานเต็มไปหมดอยู่นั่น ทำพูดไปทำบุญไปทำบุญโอ้ไปเสริมให้กิเลสเป็นพระกิเลสพระ นี่ไม่ใช่ตำหนิที่นู่นที่นี่นะพูดตามหลักเหตุผลนะ ยังให้แน่นหนักภาคปฏิบัติเถอะไม่ได้ซื่อหรอก นี่โดยเฉพาะ นั่นแหละ อยู่ในป่าในโรงวัดแถวแถวพวกบ้านพวกเรา ถิ่นฐานของแถวจันทบุรีมีแต่ป่า นั่น <coughs> ได้รับความสงบจากป่าร่มเย็นจากป่าเห็นไหมดินฟ้าอากาศก็ไม่แห้งแล้งเหมือนจากวัดอื่น ต้นไม้อะไรต่างๆนานาก็อุดมสมบูรณ์นั่น เพราะฉะนั้นอุดมสมบูรณ์แต่ทางโลกอยากให้มีทางศีลทางธรรมอุดมสมบูรณ์ด้วย เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเอาไปด้วยไม่ได้ ไม่ใช่เฉพาะเงินทองของขาวเรือสวนไร่นาแม้สังขารร่างกายผมเส้นหนึ่งก็เอาไปด้วยไม่ได้ ด่าเข้าไปสิ ทำไมจะทำไม่ได้สิ่งที่เอาไปด้วยลมเอาไปด้วยได้ลมพาไปเพราะลมมันเบา ใช่ไหม หนักกายหนักใจนั่นเห็นไหมถ้ามีของมันหนัก มีนู่นไม่นี่เหมือนเราเตรียมตัวจะไปนู่นไปนี่มีของกับไม่มีของอะไรง่าย เหมือนเราเราไปต่างประเทศตรงนี้แหละถ้าใครมีกระเป๋ากับไม่มีกระเป๋าหรอก ใครไม่มีสิ่งของลงเครื่องหรอกไปเลยใครมีสิ่งของเดี๋ยวไปของก่อนใครของก่อนนี่ไปมรรคผลนิพพานเรา ถามใจบ้างไหมรู้บ้างไหมว่าจะเอาอะไรไป ถ้าเชื่อว่ามีสวรรค์นิพพานนะ ถ้าไม่เชื่อตามใจ สุดความสามารถ ไม่มีใครจะบอกได้หรอกแม้มีพระพุทธเจ้าอยู่แต่พระพุทธเจ้ายังไม่โปรดสัตว์โลกยังไม่หนีจากโลกไปหมดยังเต็มโลกเต็มสงสารอยู่นี่จะว่าไงเรา นับภาษาอะไรจะพวกเราเราท่านท่าน ฮะ เพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงให้ทำอะไรฝึกคนอื่นนั่นฝึกยากฝึกง่ายแต่ฝึกตนเองฝึกยาก เอาตัวรอดเป็นยอดดีเลย นะ รีบประพฤติปฏิบัติรีบรีบเตือนตนเองตนเตือนตนไม่ได้ใครเราจะเตือน นะพระพุทธเจ้าก็ได้ย้ำให้พระสงฆ์มาเตือนจุดนี้นะอย่าไปเตือนคนอื่นเถอะเขาไม่รู้เรื่องหรอกอย่าไปพูดสู่คนอื่นฟังว่าสวรรค์เป็นอย่างนู้นพระนิพพานเป็นอย่างนี้ กัจจตังรู้จำเพาะตนผู้ดูรู้เองเห็นเองเหมือนเรามาที่นี่นะ ผู้มารู้เองเห็นเองนั่นหรือจะผู้ไปดูบุญดูสวรรค์ดูพระนิพพาน ถ้าเห็นสวรรค์ก็รู้ว่านรกมันเป็นยังไงจึงได้ย้ำให้เข้าใจให้เข้าใจ ร่ำรวยสวยงามตัวหม้อนรกหม้อใจ นั่นแต่เห็นสวรรค์ก็ดูลมหายใจเข้าออกเห็นไหมต่างกันไหมดู ลมหายใจเข้าออกกับดูร่ำรวยกับดูสวยงาม นะ ต้องละเอียดนะถ้าไม่มันดูก็จิตใจเศร้าหมองหรอกมีแต่ร่ำรวยสวยงามฉันแต่ตื่นขึ้นมาก็ร่ำรวยสวยงามอยู่นั่นนะ เพราะฉะนั้นให้เข้าใจ นะในฐานะเรามีโอกาสดีได้เสียสละมารวมกัน สวดมนต์ไหว้พระ ฟังโอวาทธรรมคำสั่งสอนของพุทธเจ้าและก็ได้ปฏิบัติด้วยเป็นบุญกุศล ทานพวกเราได้ทำบุญก็พวกเราก็ได้ทำ นั่น บุญกุศลที่พวกเราได้ทำแล้วนี้บุญกุศลของคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์หลวงปู่หลวงพ่อได้ปฏิบัติมาแล้ว พระเจ้าพระสงฆ์ได้ปฏิบัติมาแล้วก็จงมารวมกันจงปกป้องปกปักรักษาองค์ตนญาติโยมลูกหลานญาติพี่น้องต้องมีแต่ความสุขความเจริญสุขกายสุขใจหายจากทุกโศกโรคภัย ปรารถนาสิ่งหนึ่งกันใดการงานก็ดีการเงินก็ดีจงสำเร็จจงสำเร็จสมดังความปรารถนาโดยเฉพาะในหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า จงตั้งอกตั้งใจปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วจะมีดวงจิตดวงใจได้เห็นศีลเห็นธรรมเห็นมรรคเห็นผลเห็นสวรรค์เห็นพระนิพพานในปัจจุบันในชาตินี้เถิด
สาธุ สาธุ